สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
พลอย เฌอมาลย์ โผล่คอมเมนต์แซ่บหลังเห็นโพสต์ล่าสุดของไมค์ พิรัชต์ ร้อนฉ่าเต็มโซเชียลกันเลยทีเดียวกับประเด็นร้อนฉ่าของไมค์ พิรัชต์และสาวซาร่าจนลุกลามไปถึงนายแบบหนุ่มชาวยูเครน วาดิม แฟนหนุ่มคนใหม่คนล่าสุดของสาวซาร่าที่มีลูกสาวด้วยกันวัย2 เดือนอย่างน้องเอมิลี่และทางด้านหนุ่มไมค์นั้นล่าสุดก็ได้ตัดสินใจยอมถอยขอจบ ยอมถอดถอนสิทธิ์การปกครองของน้องแม็กซ์เวลล์เนื่องจากตนบอกว่าจะฝากเงินเข้าบัญชีแทนและทุกบาททุกสตางค์จะให้ลูกเมื่อครั้งที่น้องแม็กซ์เวลล์บรรลุนิติภาวะแล้วซึ่งล่าสุดหนุ่มไมค์ก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งโดยโพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่าจะกินอะไรก็รีบๆบอกมาพี่โมโหหิวซึ่งงานนี้แฟนๆต่างกดไลค์แห่คอมเมนต์แซวกันรัวๆทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแม้แต่สาวสวยสุดแซ่บอย่างพลอย เฌอมาลย์ยังต้องเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันว่าจริงหรอนึกว่าต้มมาม่าเก่งอย่างเดียวขณะที่หนุ่มไมค์ก็ได้เข้าไปตอบกลับว่าไม่ชอบมาม่าตอนนี้ทำกับข้าวเก่งแล้วอร่อยด้วยนั่นเอง